เห็นบอกว่าเข้ามานี่บ่อปลาโอ
ว้ายลมลมลม้
ติดลมพี่น้องเลย โอ้ไม่เป็นไรมาหลายคน โอ้ ยกไป โอ้ เอายู่ไปยู่เออ เออ อำเภอหนองบัวแดงนะฮะวันนี้ครับผมวันนี้หนองแลนเดอร์โผล่มาอำเภอหนองบัวแดง บ่อปลา โอ้โห โอ้อะไรจะขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย ปาดคักอีหลีเนาะ วันนี้เซียนหนองบัวแดงนะพาเรามาถึงที่นี่ครับพี่น้องครับผม เอาว้าว หมู่บ้านนี้หมู่บ้านอะไรนั่นเนี่ย
บ้านหนองแวงครับ
บ้านหนองแวงตำบลหนองแวง อำเภอ หนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง มาเล่นกลกันในบริเวณ ป่าอ้อยพี่น้อง โอ้ผมโฟกัสไปมุมนี้หน่อย วันนี้นะฮะผมอาศัยรถเซนคิงมานะฮะเดินทางมาจากรถยนต์มาต่อซาเล้งครับพี่น้องครับผม โฟกัสไปมุมนู้นหน่อยฮะสวยจัง บ่อนี้จะเป็นบ่อหารนะครับ ราคาเท่าไหร่ฮะบ่อนี้
สองพันห้าเท่าไหร่นะครับ
สองพันห้าหารกี่คนเดี๋ยวรอมาตามกัน
ครับ
เดี๋ยวนะขออนุญาตพาชมบรรยากาศครับผม วันนี้เรามีไกด์นำเที่ยวไกด์ไกด์ไกด์นี่ พี่ชื่ออะไรไกด์
พี่เต็งครับพี่เต็ง
ไกด์นำเที่ยว เต็งพี่ ไกด์ บุกป่าฝ่าดงมาที่แรกผมยังไม่เปิดกล้องพี่น้องพอเข้า ป่าอ้อยเท่านั้นแหละอยากจะเปิดเลยเดี๋ยวนะ ไปเรื่อยพี่น้องครับผม ยังไม่ให้ดูปลานะพาชมบริเวณรอบๆนะฮะพี่น้อง โอ้ภูเขาบริเวณนู้นพี่น้องครับผมสวยมากเลยนะ โอ้สวยจับใจ ถ้าเราไปยืนอยู่บริเวณนั้น โอ้มันก็อืม เห็นไหมฮะ ลูกนั้นสวยมากเลย เอาอีกสักหน่อยเอานี่ประมาณนี้ฮะ ไปต่อไปต่อ เซียนแห ช่างสรรหาบ่อหวาน อะไรจะขนาดไหนนะพี่น้องเอ้ย ฮึบฮึบ โฟกัสไม่ค่อยเท่าไหร่ครับพี่น้อง ภูเขาลูกนั้นลองยกกล้องหน่อย ยกกล้องก็ยังไม่เท่าไหร่ครับผมโดนป่าอ้อยบัง นะฮะ โอ้บรรยากาศสุดยอดจริงๆนะครับพี่น้อง ไหนล่ะปลาบ้อนปลาเบิ้ลอะไรประมาณเนี้ยคือไม่เห็นมีเลย นี้เรามีอยู่ประมาณอยู่หลายเซียนอยู่นะฮะ แต่ยังไม่ทราบว่ากี่เซียนครับพี่น้องครับผม เอามามามาเฮ็ดปลาบอนให้
หาก้อนหินก่อน
หาก้อนหินก่อน เดี๋ยวไกด์ไกด์ของเรานะฮะไกด์ของเรา เฮ็ดก้อนหินก่อน มา เฮ็ดปลาบอน <laughs> โอ้ อากาศที่สดชื่นครับพี่น้องจังหวัดชัยภูมิตอนนี้ครับผมก็ฝนตกทุกวันครับบริเวณนี้ครับผมเฮ็ดปลาบอน ตึม <laughs> เฮ็ดปลาบอนดูสักหน่อยหนึ่งตึม บ่อนี้เป็นปลาเลยพี่
ปลาตะเพียนครับ
ครับ
ปลาตะเพียนหรือ นี่แหละครับ
ปลาบึกปลาอะไรมีไหม
ไม่มีหรอกครับ ปลาบอน
ปลาบอน <laughs> เฮ็ดปลาบอน นั่นแหละบอนแล้วพี่น้องครับผมเงียบแท้ บ่อปลาบนภูเขาต้องทำใจนะฮะก็จะมีโขดหินนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป สีน้ำก็จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะฮะ สีออกเหมือนเอ่อ โอนตินประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมเฮ็ดปลาบอนเรียบร้อย <laughs> เฮ็ดปลาบอนแล้วเนี่ย <laughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ผมจะไปไหนต่อดี <laughs> เดี๋ยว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  ล้อมรอบก็มีแต่ป่าอ้อยครับพี่น้องครับผม เอา จากลาคลิปนี้ก่อนไหมเราไปต่ออีกคลิปหนึ่งดีไหม เห็นมีเสียงรถจอดแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ เดินสำรวจอีกนิดหนึ่งนะฮะ กล้องเดินทางนะครับขอเวลาหน่องและเดินสักหน่อยหนึ่ง <laughs> บ่อปลา อะไรอยู่ในป่าอ้อย บ่อปลานิลอยากเห็นปลาบอนก็เอาหินโยนใส่ <laughs> มีปลาหรือเปล่าเราต้องตามกันครับพี่น้องเดี๋ยว <laughs> ซาเล้งเมื่อกี้เนี่ยรอดตายเรียบร้อยครับผม สุดยอด เดี๋ยวผมพา ไปดูซิว่านะฮะ ด้านหน้าเนี่ยเซียนแหเขา จะมีมากันกี่คันนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็มีรถนะฮะดีแม็กสีเทาของ เซนคิงคอบรานะฮะ มาอยู่หรือได้มีกี่คันกัน มาคันเดียวอยู่เลยนะฮะ เห็นมีรถมาด้วย กึมกำกึมกำกึมกำเลย ช่างอานะพาเรามาที่นี่ครับพี่น้อง ช่างอาเป็นคนหาบ่อปลา จะมีรถนั่นฮะผมซูมไปนะ วันนี้เราเข้าสู่บรรยากาศ หลายๆรูปแบบนิดนึงนะครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งวางคลิปนะฮะ ช่วยดูช่วยให้กำลังใจแน่ ไม่ทราบจะเป็นทีมงานของ เซียนแหหรือเปล่านะฮะนะ เดี๋ยวลองดูสักนิดหนึ่งนะฮะ ทางก็ยากยาก สองคันนี้ใช่เซียนแหไหมนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกครับ
ไม่ใช่ฮะ เขามาทำไมฮะนะสองคันนะ
เขาจะไปนาเขา
เขาจะไปนาเหรอฮะ นี่ก็เป็นคอกวัวคอกควายประมาณนี้ครับผม คือจะปล่อยวัวปล่อยควายออกไปหากินตามทุ่งนาเรียบร้อยครับผม แต่บรรยากาศดีนะเนี่ย หายากนะเนี่ยบรรยากาศอย่างนี้ <laughs> หายากเนี่ยโอ้เขียงนาน้อยเขียงนาน้อยเขียงนาน้อย <laughs> เขียงนาน้อยด้วย อ๋อถือโอกาสพาชมบรรยากาศอีกนิดนึงนะครับพี่น้องครับผม อ๋อเสียงคิงทำไมฮะคิง ตักน้ำเหรอฮะ <laughs> ล้างกระจกรถติด เอา มีรถซาเล้งเข้ามา หรือเปล่านั่นนั่น เข้ามาไหมเข้ามาไหม ยายเข้ามา ยายเข้ามาไม่มาพี่น้อง
โอ้โหโน่นโน่นโน่นมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องครับผมมาแล้ว
ปัวครับตั้งปัว
มาแล้ว
หลายคันอยู่
โอ้พี่น้องครับผมมาตอนนี้นั่นแหละครับพี่น้องโอ้ยของแท้พี่น้องครับผมว้ายโอ้ชีวิตคนหาปลาสุดรักมีแพอยู่หลังรถครับผมนั่นแหละครับพี่น้องเอาละ นั่นแหละครับโอ้ของแท้ของแท้ <laughs> เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าบ่อปลาอยู่ในป่าอ้อย <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่น้องตามกันเรื่อยฮะ อย่าเพิ่งวางคลิปครับอย่าเพิ่งวางคลิปเดี๋ยวไปกันอีก ดูซิวันนี้จะมีปลาให้ท่านผู้ชมดูมากน้อยขนาดไหน <laughs> อุ้ยขนาด ผู้นำมานะไกด์ของเรานะฮะขนาดเอาหินใส่น้ำเพื่อจะให้เราดูปลาบอน <laughs> นี่เลยนี่มาแล้วใครเนี่ย รถเซียนนี้มาแล้วนะครับหนึ่งครับพี่น้องครับผม อ่าเราก็ต่อเนื่องคลิปได้ดีกันพอสมควรนะ <laughs> มาแล้วไม้ตีเอ็ก
โอ้มามาหลายยก
โอ้โหพี่น้องพี่น้องมาอีกพี่น้องนั่นนั่นก็ใช่นะพี่น้องครับผมนะ อย่าบอกมานานนั่นน่ะ โอ้โหอะไรนักหนานะพี่น้องกันอันนี้โอ้แพ้พี่น้อง รถแพรถแพร ปื๊ดปื๊ดเดี๋ยวมันดูฝั่งด้านขวาของคนขับดีกว่าฮะจะได้เสนอหน้าทักทายหน่อยว่าเซียนชื่ออะไรอะไรเรียงนามประมาณไหน <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้วถูกหลอกมาฆ่าแล้ว <laughs> เข้าไปเลยเข้าไปเลยแล้วจะออกยังไงสงสัยอยู่เลยเนี่ย มาหนึ่งอ่า สองคันแล้วพี่น้องรวมเซนคิงด้วย รถช่างอาวันนี้ครับวันนี้น้องเรเดอร์มาเซอร์ไพรส์ <laughs> สามคันเลยนะครับพี่น้องสามแล้วนะ คันที่สี่คันที่สี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครเนี่ยพ่อลงเหรอ สวัสดีครับพ่อลงครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ <laughs> พ่อลงอ่ะ แหมมามามา รถคันนี้มาจากบ้านคำน้อยครับพี่น้องครับผมมากี่แพกันสามแพ <laughs> แล้วจะออกได้ไหมล่ะเนี่ย <laughs> ขับกันเข้ามาจะออกกันได้ไหม นู่นพี่น้องครับผม
จอดนี่นะครับ จอดนี่ละ
ล้อหมุนแล้วครับผมมาอีกคันหนึ่งคันฮะคันนี้สี่ประตูเนี่ยรถใครครับพี่น้องครับผม เอาขึ้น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 หนึ่งหมอก็ได้ขึ้นหนึ่งเงินได้ได้อยู่ผมว่า ได้อยู่ได้อยู่ นั่นแหละครับผมถอยหลังก่อนเออระวังติดก่อน เอา กางเกงแดงเอามาไหมพ่อกางเกงในแดงพ่อลง กางเกงในแดงเอามาไหม โอเคโอเคของแท้ครับผมพอแล้วพอแล้ว <laughs> เอารถเจ๊จงเนี่ยคันนี้รถเจ๊จงสวัสดีครับเจ๊จงครับ เจ๊จงครับผมเจ๊จงกับ เฮียเป้าสายยันครับพี่น้องเอาแล้ว <laughs> วอร์มกันนี่ วอร์มรถติดก่อนนี่ <laughs> ติดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผม มีไหมอีกคันหนึ่งมีไหม เห็นไหมอีกคันหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมาสองคนเหรอครับ
มาสองคนครับ
ครับ
มากับใครพี่มากับใคร
วันนี้มากับเซนคิงครับผมคิงครับผมครับ คันหนึ่งครับพี่น้องครับผม มาสด้าก็ให้ <laughs> มาสด้าก็ให้ก็มา <laughs> คุณกระจุยกระจายเลย นะฮะ
บ้านดงบังไม่ไปเหรอ
ที่แรกว่าจะไปดงบังนะครับผม ครับผมก็เลยมาที่นี่ครับอยากมา ชมภูเขา <laughs> ชมภูเขา นี่ ชีวิตคนหาปลาครับพี่น้องวันนี้เราต้องดูกันนิดนึงฮะจะมีกี่เซียนกันฮะ เบื้องต้นอย่างที่เรียนให้ทราบครับก่อนหน้านี้นะบ่อนี้นะสองพันบาทเรามาดูที่หารกันกี่คนครับผม จะมากับผู้ใดกำลังฝอยอยู่เด้อนั่นคือช่างอาหนองบัวแดงครับผม โฟกัสมุมนี้มองมุมนี้อ่าเผื่อทำหน้าปกได้โอ้หน้าปกสวยเลยตรงมุมนี้ เข้าท่าเลย <laughs> แม่เซียนแห เอาฟังเขาหน่อยมัวแต่ฟังผมฝอยหลาย ยาย
อีก็ยังง่ายก็เบียกแขนลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ่อปลา
นี่น้อยขึ้นไปร้อนก็ต่ำเงาไฟนั่นนะ
ไปทำปลาบ้อนให้ดูนะ ปลาบ้อนอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้เนี่ยเขาไปดูเด้อ ปลาบึกใหญ่เลยเนี่ยปลาบ้อนเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว
เอาอีกแล้วง่ายกับทางงานนะมาบุญตัวเนี่ย
เจ้าเจ้าจ่ายเงินให้ผมเด้อ
ช่างหาครับ ขออนุญาตสอบถามอีกครั้งฮะฐานะท่านจัดในบ่อนี้
ครับผมตากล้อง
ยังราคาไงฮะ
เจ้าต้องจ่ายค่า
สองพันห้าครับ
กางเกงในแดงนะวันนี้
เรามาหารกันใช่ไหมฮะ เป็นปลาอะไรครับ
ปลานิลตะเพียนแล้วก็อีสกนวลจันทร์เป็นปลาบึกสี่ตัว
เอาเงินก่อน
ตัวนี้เหรอบ่อนี้เหรอมีปลาบึกด้วย
ครับผม ผมเอาคนเดียวสองตัวครับ
โอเคครับผมครับมามามา
เบิ้ง
ครับครับ
เจ้าต้องจ่ายค่ากางเกงในแดงมาด้วยนะ ทุกเดือน
<laughs> เจอพ่อลงทุกที่ก็ขอดูกางเกงใน
ไลฟ์สดถึงประเทศนอกคุณน่ะ
โอเคครับผมครับผมไปไปพ่อไปไป้
โอ
ไป
ตายแล้วเนาะ
ไปดูไปดูกันดูกางเกงในแดงพ่อ <laughs> เอามาเด้อคันมาสด้าไม่มาเหรอ อ๋อคันมาสด้าเขาถอยหลังฮะ ลักษณะเขาถอยเข้ามานะฮะ อ๋อนอกจากมาสด้าก็จะมีซาเล้งมาอีกนะครับพี่น้องนู่นนะ นั่นแหละครับพี่น้องครับผมมา ประมาณขนาดนี้นะฮะเดี๋ยว ไปกันนิดพี่น้องครับผมกำลังสนุกสนานกับเซียนอยู่ <laughs> วันนี้ บ่อนี้เราจะมีดารานะฮะเป้าพี่เป้าสายันครับพี่น้องครับผม มีห้องน้ำด้วย เดี๋ยวดิ ผมจะสอดลู่สอดเห็นดูดิ ห้องน้ำเขาดูพี่น้องครับผมอ๋อเปิดได้ไหมเนี่ยเอาได้โอ้มีการใช้งานไหมโอ้ได้ครับพี่น้องครับผม ปึ้งปิดไปเอา มาใหม่มาใหม่เอามาดูสิ เอาแหมา test ปลาด้วยไหม เอาแหมา test ด้วยพี่น้องเอ้ย กล้องเดินทางนะครับ <laughs> บอกเรื่อยเนาะกล้องเดินทางเนาะ เอาแหมา test ปลาก่อนไหมก่อนลงน่ะ เพราะวัดมันห่างไกลเหลือเกินจากที่นี่ <laughs> โอ้มุมนี้ก็สวยพี่น้องภูเขา กับชีวิตของเซียนแหพี่น้องครับผม มุมนี้มุมนี้
คนกดไลค์กดแชร์กางเกงในเนี่ยเขาว่าเป็นแสนได้วิวหนึ่งอ่ะ
น้ำมาอยากลึกนี่นะผมเดี๋ยวมึงเนี่ย
จะรวยด้วยกางเกงในด้วยเจ้า
มา ดูการ test ปลาของช่างอานะครับ
ไปงามกับพอป้อมันนะ
ก่อน test นี่ถ้าไม่ได้ปลาเราจะหวานไหมครับ <laughs> ห้าบาทสิบบาทมุมนี้มืดนะ
พี่อีเด้พี่อีสิเทสมันเนี่ย
ต่ออีกนิดหนึ่งอ่าประมาณนี้นะฮะ ปรับแสงหน้ากล้องนิดนึงครับแตะอย่างเดียวต่อนิดๆประมาณนี้
ตามนั่นนะ
เอา
แต่ผมก็ที่แบกอยู่
พวกเราพร้อมเสิร์ฟ
เอาเอา ไม่อย่างน้ำเขานะ
เอาลมพัดมาเนาะ
ลมพัดมา
กินกันเลย มาตามกินไปซื้อนี่เนาะ
ว้าวจะบอกมีขานะนี่นะน้อยมีขาด้วยเนี่ย
อืม
เอาที่ก้อมนั้นมาแท้วะอัน
เดี๋ยวนะครับพี่น้องด้านนู้นเราก็เห็นแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ มาดูบรรยากาศของเซียนเซียนมั่งนะครับผม ใจเย็นนะครับคุณพี่ใจดีๆเดี๋ยวช่างอาจะเทศปลาให้ดู บริเวณนี้มาแล้วมาแล้ว
ปลาเนี่ยปลาอ้อยปลา แสงเนี่ย
จ้าเอ๋ <laughs> เจ๊จง เสื้อสีส้มใครนะ ใครครับเสื้อสีส้มฮะผมรู้จักหรือเปล่า เสื้อสีส้มครับหน่องแลนเดอร์รู้จักท่านหรือเปล่าครับ ไม่รู้จักครับผม <laughs> มาเข้ามาก็พ่อเข้ามา
ครับผม
ครับผม
น้องนี่เคยมากินข้าวอยู่นี่อยู่
อ้าวพ่อนั่นเนี่ยเดี๋ยวพ่อปาตังโกให้ผมกินนะผมจำได้
ใช่ดิ
พ่ออะไรนะ ชื่อ
บุญบุญ
อ๋อ
พ่อบุญ
อ๋อพ่อบุญนะครับโอเคครับผมบุญมากเลยครับ
เฟสอยู่ในบุญแต่ว่าเขาเรียกกันสมรัก
สมรักเออพ่อสมรักคำสิงนี่แหละครับผม
นี่แหละ
มาครั้งที่แล้วเนี่ยมาหว่านบ่อไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ให้ปลาตังโกตามเต้าหู้ผม กินครับพี่น้องครับผม อย่าเพิ่งถอดเด้อเกงในอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดเดี๋ยวก็จะกดไล่ให้เด้อ <laughs> มา
ปยนกเออ
เทสปลา
คิดพันไร่
ช่างอาครับ
จะจงไป
กี่เซนครับเทส
โอ้จงมาโนแดง
ประมาณหกเซนครับ
หกเซนนะฮะ
หรือต้น
มา test ปลาครับผม test ปลา ด้านหลังกล้องนะขออนุญาตบรรยายเป็นภาพมันมาอีกสองท่านนะกำลังเข้าป่าฝ่าดงอ้อยมาครับพี่น้องครับผม มาเอาเลยครับพี่น้องครับผม ปึ๊บ test ด้วยช่างอา
แม่ เมียทอดน้อยจะพอมันใส่กำลังแฮมกันซะแล้ว
น้ำมันเลิกดอกทั้งเนี้ยมัน
น้ำมันเลิกดอก
แถบ แถบทั้งขวามือพุ่น
เออแหน้อยมันทิ้งแหงหลายมันก็จะซะแล้ว
เสื้อสีเขียวนะกับเสื้อส้ม มาเพิ่มอีกสองท่านครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะหามุมโฟกัสหน่อยดู ลุยไปเลย น้องในเรือทำได้ทุกอย่าง คือยอดวิว <laughs> ไลค์ไม่ไลค์ไม่เป็นไรพี่น้องพอยอดวิวดูได้หลายก็พอแล้ว <laughs> มามุมนี้พี่น้องเจ้าขา
อีกนานค่ะอีกนานบ้านนานก็จะได้ผลิตนะ
นะมุมนี้นะเห็นแล้วนะ
ไม่สร้างวัตถุดอกแหมจ้อม
สี่คน แปด
ถือหรอกค่ะจะได้ก็
สิบสิบสองสิบสามโอ้โอ้
เอาลงไปอีกเนี่ยจะได้กว้างเลยนะ
คือหน้ามันลึกเถอะช่างอา ฝ่าไปหนึ่งฉาเลยพี่น้อง
หกเที่ยเป็นที่ละเอียดไว้หลาย
ฝ่าไปแล้วหนึ่งฉา <laughs> ตามมาอีกพี่น้องครับผม จุ่ม อืม น้ำยังลึกเลย ปึ๊บยังไม่ซูมนะฮะ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผม อืดซูมแล้วนะ วันนี้แสงพระอาทิตย์ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีโอกาสฝนจะตกแน่นอนครับผม ปื๊ด ชึ่ง อ้าว จะได้หวานไหมเนี่ย
เฮียตัวไง เฮีย
ดังไหม
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาไว้เอา
<laughs> จะได้หวานกันหรือเปล่าครับพี่น้องครับผมสองชาแล้วมันมีโต ดูสิใครจะเป็นคนเทสอีกนะฮะ
ออกจากกองนะ
เจ๊จงเจ๊จง
เราไปบ้านติดไม่เมื่อดา
ไม่กอง
เจ้าเดียวกันด้วย
แกจะมาวานดู
มีแต่พี่อีเนาะวันอะไร จ้าพากันเห็นแต่พี่อีเนาะเขาไม่เห็น
ถือไอ้ปลาบึกแปดแปดโลจงปล่อยให้เล่นเลยปล่อย
เจ้าเลยมัน
ผู้ใดก็ห้องแล้วเจ๊ดึงเจ๊ดึงไม่ปล่อยไม่เล่นปล่อยเลยค่ะเดี๋ยวจงดึงที่หลัง
จะได้เมื่อวานให้พวกเจ้า
ข้าวขึ้นมาดึงขึ้นแพ้เลย
แล้วมันมันเป็นแห่เงี้ยความนอกกับแห่น้อยอีกต่างหาก
เฮียเป้า test เลยเฮียเป้า test อีก
เตะกันสุดจอมพลไหมมันแค่มาสามสิบศอกนะ
ไปยังบ่แล้ว
ก่อนมานั่นน่ะ
เช็คป่าว่าถึงนะเจ้าของก็เอาสองพันกว่าบาทเพราะว่าเราไปถึงจะป่าจะได้ไม่ไหว
แค่ผู้เนี่ยแต่มันพูดอะสามสิบศอก
มันออกมันเขาเลยข้าวปลามันมันมันเขาออกไม่ได้
สองโลครึ่งหมดละจ้า จ้า สองโลครึ่งหมด
ที่ขาดเลย
เอาเผาลงอีกได้แหกว้าง
เดี๋ยวดูที่ท่าบรรดาเซียนก่อนนะครับพี่น้อง
มันแรงเข้าหาเลย
เขาจะมีมุกไหนให้เราดูมั่ง
ใส่ปากกาครับ
อย่าเพิ่งวางคลิปนะ
พวกหัวสุกเมียพวกสุกเมีย
แต่เขาว่าหลัก
ยังไงนะมาไทยเช็ดดีๆจ้าไปเลย
ว่าจะไปเช็ดทอดลงมา
ที่
ถ้าได้ที่บ้านมาตรงไกลเนี่ยจะต้องตากให้หน่อยนึง
แห่หัดวาน
ครับต่างๆหัวสุกหัวสุกเลย
ที่เด็ก
อันนี้มันปิ้นได้
มันหลายชั่วโมงโตเนี่ย
มันได้เข้าเผาแล้วแล้ว
จะเทสอีกหรือเปล่า
ก็จะมีวันแตก
เอาแห่มาเทศกันดีกว่าตัวปลาดี
ไปไปเอามาบ้าน
มีไม้อยู่ด้วย
คน
คนตกของแค่กัน
ไป
นกกระจอกอยู่ในป่าใหญ่ <laughs>
ก็ไอเจ็ดไอเจ็ดป่าป่านินมาให้
มาแถวแถวมุมนี้มั่งไหมเจ๊จง
ครับ เดี๋ยวจงจะไปหาพี่นั่นแหละ
ครับผม
แตกแตก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป่าอ้อยมุมนี้
เอามึงมีคนใจกล้าแล้วบอกมีนั่นนะจงแล้วบอก
<laughs> มาแล้วเจ๊จงใจกล้า
ไม่ไม่ให้ให้ให้เขาไปเอาแห่มาที่จงจะลองแห่น้อยดู
อ๋อครับผม
เกียรติว่าให้นะจง
อ๋อเซนคิงกำลังไปเอาแหอีกหนึ่งอ๋อไม่ยัง <laughs> ยังยังไม่ใช่พี่น้อง ใครไปเอาแหยังมีใครไปมา
แห่อะไรมาอยู่กับ เอออะไรมาอยู่ในป่าอ้อยเนาะนี่เดี๋ยวคุณพี่เอ้ย
ครับผม
จะแตกไหมเนี่ย
จะแตกหรือเปล่า ก็การเทสของเราก็จะอยู่ประมาณเกือบกลางบ่อนะฮะเกือบกลางบ่อ แต่ดูจากปลานะพี่น้อง ไม่บอนไม่เบิ้ลเลย
จะแตกไหมล่ะคะ
บอนน้อยๆอืม
โอ้เนื้อมันหลายแท้ น้อยจะ
ให้ผู้ชายอกสามศอกอย่างเจ๊จง
ได้
เทสนะครับผม
ต้องขึ้น
นั่นแหละครับพี่น้องภาพนี้สวยมากไหมตัวบ ปึ้ง
ดีดีดี ผมก็รับไทยทำอยู่
เงียบไว้ รอลุ้นปลาใหญ่
ไปแล้ว โอ้ไม่มีปลาดอกเด็ดพี่เลย เงียบกิ๊บ
ช่างหาบอกปีปลาบึกสี่ตัวไหนไม่เห็นโผล่มาเลย
เออ
มันกลัวกล้อง <laughs> มันกลัวกล้อง ไหนดูดู
ไม่มี เงียบ
จะได้หวานกันเลยเนี่ยเงียบๆนี่
ไม่มีปลาเลย ตะกี้ก็โทรมามาเจ้มาบ้านดงบางถ้ารู้ว่ามันไม่ จงไม่ได้ไปแล้วค่ะ แจ๋ว
เจ๋ว
แจ๋ว
เทสอีกไหมเจ๊
ไม่ ไม่ปลา
ไม่มีครับพี่น้อง
ไม่มีปลา
เอาไงต่อดีฮะเดี๋ยวดูก็นิดนึงครับพี่น้องครับผม <laughs>
ไปกลับ
กลับแล้วฮะ
กลับแล้ว ไม่มีปลา ถ้ามีปลาปลาตัวแดงขึ้นตัวขาวเลยค่ะ
โอ้ยผมก็บอกว่าไปทางลัดเนาะไปพูดละเว้ย โอ้ย พวกเราเนาะบอกไปพูดละหนองแหวง
ฟังฟัง ช่างอาหน่อยครับ ว่าจะหลอกใครมาอีก
มาทางลัดน่ะมันก็สบาย
เลยนะยายบุตรสลินมานี่
บอกมาปลาอย่างเนี่ย
อย่าบอกว่าจับฉลากนะ คุณหาปลาก็อย่างนี้ครับพี่น้องครับผม
คนไหนได้ก็
บ่อที่เขาเคยลงอยู่ใต้
เออเอา
บ่อที่เขาลงใต้มือ
เออ เลี้ยวขวา
เขาได้สามคนนี่คนไหนไปอยากขายประมูลราคาก็อูเงินให้กันไปไงปาด
เดี๋ยวมาลงของกัน
อืม ยังนะครับพี่น้องยังไม่เลิกล้มนะฮะ
เดี๋ยวมาลง
เห็นก็จะมีบ่อสองด้วยนะครับพี่น้องอาจจะมีบ่อสองนะฮะเพราะวันนี้ความตั้งใจที่ข้อมูลผมมานะฮะเขาจะหว่านถึงสองบ่อกันนะครับผม ผมจะขออนุญาตปิดคลิปในช่วงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราตามรุ้นก่อนนะฮะว่าจะมีบ่อสองบริเวณไหนฮะตามกันอีกนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ ตามอีก